Kane is in the building, nigga. Nigga.
Alright, already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when you come up, the show goes on.
โอเค เฮ้ย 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 เช้าละ โอ้ พระอาทิตย์ตรงนี้ ทิศตะวันทิศเหนือเหรอทางนี้สิ โอเค แล้วเวลานี้กี่โมง ดูพระอาทิตย์นะ9 โมงเอ้ยอย่าเพิ่ง6 โมง 9 โมง ประมาณ 10 โมง โอเค ก็คือว่านอนพอ โอเค เราไปเอารถนะ ปิดไฟ โอเค เราต้องออกไปจากที่นี่ โอ้ หิวน้ำ หิวน้ำ กิน เราต้องการยาด้วยตอนนี้ ขอโคกหนึ่ง เป็นน้ำเปล่าไม่ใช่โค้ก โอเค ตอนนี้เรามีมีดหมอก็ปืน อีกอันหนึ่งมี5 นัด อีกอันหนึ่งมี23 นัด โอเค ไป เอ๊ะ มันเปิดแมปได้ไหม ไม่ได้นะ เออร์เลอร์ นะเดี๋ยวมันไม่ทับเรา เดี๋ยวนี้มันมีหมาป่าด้วย แล้วหมาป่ามันจะ แบบอยู่ในรถแล้วมันจะมาทำลายไหม เอามันมาเป็นมิตรเหมือนฟาคายอันนี้ครับ ขับลงก่อนเลย โอเคครับ เลี้ยวไม่แวะนะ ไม่แวะเติมน้ำมันชนมาก เฮ้ย ยากดรอปใหม่ เดี๋ยวเราชน เราต้องการยาครับตอนนี้ เอ้ย ไป สับ ไป โอเค เดี๋ยวขอจัดไม้ใหม่ก่อน โอเค bandage แล้วก็ bandage เอา bandage มา1อันนะฮะ เอามาใช้ก่อน โอเค มียาไหม นี่ไง เอ้ยยาแก้อะไรไม่มีเลยเหรอ ใช้มั่วหมดตอนนี้ ไม่มีฮะ ยารักษาโรคไม่มีเลย ไม่มี ชิบหายแล้ว เอ๊ ทำอะไรได้มั่ง เอ มีอะไรมั่งเนี่ยไม่มีอะไรเลย มีแต่ bandage super bandage ตอนนี้ใช้ไม่ได้ เฮ้ยหรือว่า เราจะไปแวะอันนี้ดี เรือเนี่ย โอเคครับไป โอ้ยโอ้ยตรงนี้ที่เรามาเล่นเจ็ตสกี โอเค เอาไว้ดี ไปเมืองแล้วค่อยมาเรือก่อนดีกว่า โอเคมีปั๊มน้ำมันแต่เราไม่แวะ เพราะน้ำมันยังเหลือเต็มนะฮะ มีรถคันใหม่ด้วยแต่เป็นระเบิดไปแล้ว เอ้ยตรงนี้นี่มันอะไรวะ เอ๊ะ แวะแวะเอ้ยเพิ่งสปอร์อะไรต่อหน้าเนี่ยจอดจอดจอด เอ้ยเอ้ยมีด คลิก โอเค up skill หน่อย เอา speed จะได้หนีทัน โอเคคราวนี้เราก็วิ่งไว เฮ้ยฟันโคตรไกลเลย เฮ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย น้ำมันมาใช้ฟรีก่อนอะไรอ๋อที่ซ่อม พอดีเลย รถใกล้พัง มึงก็เปลี่ยนรถคันใหม่ดิ แรงไหมเนี่ย ไม่ค่อยแรง โอเคซ่อมก่อน ไม่มี อ๋อที่นี่มันเป็นที่ก่อสร้าง อ๋อ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เขตรีสปอนหรือไง อืม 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 เฮ้ยทิ้ง อ้าวไม่ใช่ที่เก็บเสียงนี่ มันเอาไว้ยิงระยะไกลได้ดีขึ้นนี่ เฮ้ย โอเค อืม ถังน้ำมัน ตะปู มีอะไรมั้ย ไม่มี เมล็ดปลูกแล้วก็ตะปู โอเคทิ้ง อะไรดี ไม่มี โอเค ไม่มีอะไรที่เราต้องการ แล้วก็ไปครับ เฮ้ย ซอมบี้มารีอะไรตรงนี้ โอ้ยต้องใช้แผนดิถึงละ อ้าว วางไว้ไหนวะ นี่ไง โอเค ไม่สนละขับหนี เอ๊ะทางไหนวะ โอ้ เมืองนี้เอาเรื่องวะ แต่ว่าเราไปเมืองนั้นคงตายแน่ๆนะ ถึงมันจะเป็น ทิศเหนือก็เหอะ ถึงถ้าผ่านตรงนั้นไปอาจเป็นค่ายทหารก็ได้ เราต้องไปเอาของให้มากกว่านี้ก่อน เพราะว่าการที่จะไปค่ายทหารเนี่ย มันจะผ่านเมืองหลวง คือเมืองใหญ่อะ คือซอมบี้เยอะแน่นอน เราเลยต้องเตรียมของก่อน โอเค มีหมวก ถอดหมวกนี่เลย แล้วก็เอาไปเป็น นี่สาแบนดิต ใช้ทันที เอาหมวกมาใส่ เอาไว้อาหารครบ 100% ไม่เหมือนมีใครมาค้นแล้วนะ ให้เอาหมวกนี้ดีกว่า เฮ้ยหมวกนี้ดิ โอเค drop แล้วก็ทำเป็น bandage โอเค ที่เหลือก็ไม่ต้องทำละ วางไว้นี่แหละไอเนี่ย เฮ้ย กระสุน drop รวมกัน โอเค ไม่โม่งเหรอ ไม่ใส่ดีกว่า ใส่หมวกนี่แหละ โอ้ย แต่งไปแต่งมาเหมือนทหารยังไงไม่รู้ มีกระสุน ของปืนสงครามโลก ยุคที่2เหรอ โอเค เอา ผ้าก่อน แล้วก็ drop ซะ เรียบร้อย เอาอีก เพราะว่า bandage ไม่มีเหลือแล้ว เฮ้ย พัน โอเค โอ้ผีใส่โม่ง ยิงปืนเรียกผีก่อน เอ้ย ไม่ใช่ผี ซอมบี้ มีตัวหลังมา ไหนวะ โอ้ น่าจะเอารถมานะ นั่นไง โอเค เอาว่าเราไปเอารถมาดีกว่า ดูท่าแล้วมันจะไกล ตอนนี้ต้องการยา กระสุน กินยา กินน้ำ หิวน้ำ กินนี่ก่อน โอเค อ้าว กล่องซ้อนกล่อง คืออะไร โอ้ย โอ้ยนักโทษ เอา อ๋อจุดอันนี้เหรอ จุด respawn เฮ้ยตกใจหมดเลย นี่มีปืนแน่ๆไม่ก๊อกมาแล้วไงกล่องกระสุน เดี๋ยว เอ้ยครับ เอามารวมกัน โอเค รวมกันก่อน รวมกันแล้วก็เติมกระสุน ไม่ใช่ปืนนี้โอเครวมกันแล้ว แม็กไหนวะ เดี๋ยวขอรวมแม็กก่อน ไม่มีฮะ งั้นเปลี่ยนเป็นปืนพกนะฮะ เอาเหล็ก วาง เฮ้ยมัน drop ทิ้งทำไม โอเค เติมกระสุน กระสุนอยู่ไหนวะ นี่ไง แล้วก็นี่ กระสุนมันโอ้ที่เต็มทิ้ง เหล็กนี่ทิ้ง ไฟฉายเก็บนี่ทิ้ง กล่องกระสุนใช้โอเคครบ drop รวมกันแล้วก็ ครบ โอเคนี่มีโทรศัพท์ลอยได้ โอเค ไม่มีอะ โอ้ยไม่มี ร้านยาเลย ตรงนี้มีปืนหนึ่งกระบอก ไม่เอา อ้าวมีปืนไรเฟิล drop แล้วก็ drop drop ที่จริงไม่จำเป็นนะแต่ drop ไปเถอะ drop เอาเนื้อสัตว์ เฮ้ยไม่ต้อง drop หรอกเก็บมา แล้วอันนี้ต้องใช้พื้นที่ว่างเราต้อง4ช่องใช่ไหม อันนี้ทิ้งได้ เอ๊ะไม่ใช่สิ เอาตรงนี้ไว้ตรงนี้อ่ะ ขอเวลาจัดพื้นที่ก่อน 6 ช่อง โอเค เรียบร้อย ได้ใช้แล้ว เอา โอ้ย พื้นที่มีดก็ไม่พอ กินน้ำนี่แหละ คราวนี้เหลือแต่ เฮ้ย กวางมันจะขวิดเราไหมวะ ไม่เอาดีกว่า โอ้ ซูเปอร์มาร์เก็ต มียาไหมไม่มีนะ ไป ตอนนี้ต้องหายาก่อน ไม่งั้นเราไม่รอด เอ้ย ร้านหมออยู่ไหนวะเนี่ย ข้างหน้าเอง ใช่เปล่าวะ อันนี้ร้านอาหาร เนี่ยหมอ เอ้ย ทางนี้ นี่ไง ฉีดไปเลย เข้าเส้นเลือด โอเค อันนี้มี1หลอด แล้วก็ ยานี่ อยู่ไหนวะ โอ้ย เกือบไปละ แบนดิต โอ้ ปฐมพยาบาล เยอะๆ เก็บ ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยา อันนี้ ยาแก้ เชื้อ โอเค เยอะแยะ ตรงนี้เป็นโซนยา อาหารมานี่สักกระป๋องหนึ่ง แล้วก็ จัดยังไงดี เอาตรงนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มาวางไว้ เต็ม อย่างนี้เลยกัน ทิ้ง เต็มทุกช่องละ โอเค รอดละ กินน้ำหน่อย เอาน้ำเน่าๆ ทีนี้ ขั้นตอนสุดท้าย ไป ตรงเรือก่อน ตรงเรือนี่ ช่วงนี้เขาขนส่งอะไรกันนะ เฮ้ย อะไรวะ แวะหน่อย อะไรวะเนี่ย อ๋อ อู่ ไว้ซ่อม โอ้ตกใจหมดเลย นึกว่าจะไม่มีใคร ที่ซ่อมเหรอ ไฟฉายหน่อย เท่าไหร่ ไฟฉาย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เฮ้ยที่สูง โอเค ตรงนั้นเป็นที่เรามา ผ่านตรงนี้ไป อาจจะเจอตรงนู้นอาจจะเป็นค่ายทหารก็ได้นะฮะ ผ่านเมืองนี้ไป ไม่สิเราต้องไป เรือก่อน แล้วก็มาทางนี้รอบหนึ่งแล้วก็ ไปตรงนู้นโอเค แต่ part นี้คงจะ ตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะไว้พบกันใหม่คราวหน้านะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ ยินนี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะไว้ต่อกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ เย่ โบกมืออี ไปละ
Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when you come up, the show goes on. Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun? Just remember when you come up.